สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนพับกระดาษนะครับ เป็น สอนพับรูปกระต่ายนะครับ ก็ วันนี้นะครับเราก็จะใช้เป็นกระดาษสีด้านเดียวนะครับ นี่ผมจะเลือกใช้เป็นสีน้ำตาล นะครับ เป็นกระดาษความยาวความกว้าง 15 คูณ 15 เซนนะครับ เรามาเริ่ม ดูวิธีพับกันเลยกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เอา ด้านล่างนะครับ ขึ้นไปด้านบนนะครับ พับขึ้นไป ให้ตรงนะครับ ให้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ครับ เสร็จแล้วพับจากด้านขวาไปด้านซ้ายนะครับ พับครึ่ง และกางออกครับ เสร็จแล้วพับมุมด้านบนนะครับ ลงมานิดนึง แล้วพับด้านล่างนะครับ ขึ้นมา นิดนึงเหมือนกันครับ แต่เป็นแบบสี่เหลี่ยม นะครับ ประมาณนี้ แล้วนำ ด้านขวานะครับ พับขึ้นไปตรงกลางของข้างบนนะครับ อย่างนี้ครับ ให้เป็นสามเหลี่ยม นะครับ ทำด้านซ้ายเหมือนกันนะครับ ก็จะได้เป็นอย่างนี้นะครับ แล้ว เสร็จแล้วก็พับจากด้านล่างนะครับ ขึ้นมาข้างบนนิดนึง ให้เป็นรูปสามเหลี่ยม นะครับ แล้วพลิกด้านนะครับ ก็จะได้เป็นหัวรูปกระต่ายแล้วครับ ทีนี้ทุกคนสามารถ พับสามารถ ตกแต่งให้ สามารถตกแต่งได้นะครับ ให้เป็นเหมือนมากยิ่งขึ้น นี่นะคะ ก็จะทำเป็นหูข้างใน บางคนอาจจะใช้สีไม้หรือว่าจะเป็นปากกาก็ได้นะครับ แล้วแต่ ว่าจะตกแต่งด้วยอะไรนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหู และ ส่วนเรามาทำตากันครับ ให้เป็นสีขาว ตาอาจจะลูกตาขาวอาจจะเป็นไปตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ทำปาก อย่างนี้นะครับ คล้ายๆน้องหมา นะครับ เสร็จแล้วเรามาทำจมูกกันครับ จมูกสามเหลี่ยม นะครับ ก็จะได้เป็น กระต่ายแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นสีน้ำตาลมีสีอื่นด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นสีส้ม แล้วก็สีชมพูครับ นี่ นะครับ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการพับกระดาษเป็นรูปกระต่ายนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ